สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ปัญหา สายยางรั่วแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้เดี๋ยวเราจะไปปิดน้ำก่อนนะครับโดยที่เราจะ จำหรือมาร์กจุด ที่มันรั่วไว้ครับ ตอนนี้นะครับน้ำก็หยุดรั่วแล้วนะครับหยุดไหลแล้ว เราก็จะเห็นร่องรอยนะครับว่า เป็นร่องรอยของสายยางแตกครับ นี่นะครับอาจจะโดนเหยียบนะครับ เพราะสายยางแบบนี้เนี่ยจะแตกได้ง่ายครับ ลักษณะการเป็นแบบนี้นะครับเราต้อง รอให้มันแห้งก่อนครับ เพราะว่าถ้าเปียกน้ำเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้นะครับก็ให้เราหาอะไรก็ได้ครับมาหนุนให้สายตรงจุดนี้มันสูงขึ้นครับเพื่อให้น้ำในสายยางเนี่ย ที่อยู่ภายในเนี่ยมันไหลออกไปทางอื่นครับ สายยางประเภทนี้นะครับจะมีความ บางนะครับไม่หนา นะครับ การซ่อมก็จะ ยากนิดนึงนะครับแล้วก็มันแตกได้ง่ายครับเมื่อใช้ไปสักระยะ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ ตัดตรงปลายสายเนี่ย มาสักประมาณหนึ่งนิ้วครับผม เพื่อที่ว่าเราจะนำไปปะ ตรงส่วนที่มันแตกครับ เมื่อเราตัดปลายท่อมาแล้วนะครับ ก็ให้เราผ่าครับผม นี่นะครับ ผ่าให้มันอ้าออกได้แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ เช็ดทำความสะอาดภายในครับ เช็ดให้แห้งเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้กาวทาครับผม อย่าให้มีน้ำนะครับ เช็ดให้แห้งเลย เมื่อเราเช็ดตรงส่วนนี้แห้งแล้วนะครับ เราก็เช็ดตรงส่วน รอยที่แตกครับ รอยที่แตกอยู่นี่นะฮะ เช็ดให้แห้งเหมือนกันครับ เมื่อแห้งแล้วนะครับ เราก็จะใช้กาวทาท่อ นะครับที่ทาท่อ พี วี ซี นั่นแหละครับ เป็นตัวประสานครับผม นี่นะเพื่อนๆ ทาเลยครับ ทาทับแผลไปเลยนะครับ นี่ครับทาให้ชุ่มเลย จากนั้นนะครับ จากนั้นเราก็ทา ตรงส่วนที่เราตัดไว้ครับ ทาด้านในครับ ให้ชุ่มเลยเหมือนกันครับ จากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็เอาตรงส่วนนี้นะครับ ให้ตรงกลางเนี่ย มันปะทับรอยครับ เหมือนกับเราปะยางรถนะครับ นี่ ปะไปแบบนี้นะครับ แล้ว เพื่อนๆต้องหาอะไรมารัดนะครับ รัดให้แน่น จะใช้เป็นยางใน รถจักรยานนะครับ ยางในที่เขาไอ้นี่แล้วก็ได้ แต่ผมก็จะหาอุปกรณ์ที่มันใกล้ๆมือนะครับ ผมจะใช้เป็น เทปพันสายไฟครับ คืออันเนี้ยเราแค่ประคองให้มันแน่นนะครับ เพื่อว่า ให้มันแนบสนิทกันให้มากที่สุด เพื่อนๆจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ เป็นลวดเป็นอะไรก็ได้ที่เราหาได้ง่ายๆ อ่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ครับ รอให้แห้ง หรือถ้าสายยางของเพื่อนๆนะครับมันเก่าแล้วนะครับหรือว่ามันสั้นมันไม่คุ้มที่จะต่อหรือว่าไม่คุ้มที่จะซ่อมนะครับเพื่อนๆก็ลองหาซื้อสายแบบนี้มาใช้ดูครับ ลักษณะสายเขาจะเป็น สีน้ำเงินนะครับ คุณสมบัติที่ดีของเขาก็คือ มันจะไม่พับครับเพื่อนๆผมจะลองงอนะครับเนี่ย งอม้วนๆเลยนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะดึงตรงๆครับ ปกติตรงนั้นอ่ะมันจะชอบพับดูนะครับรอยพับเนี่ย มันจะโดดมาอย่างนี้ครับ รุ่นนี้นะครับใช้ดีครับใช้แล้วสายมันจะไม่พับนะครับเวลาที่เราดึงมันจะดีดตัวออก นะครับแล้ว น้ำภายในนะครับน้ำข้างในเนี่ย มันจะไม่เป็นตะไคร่น้ำ นะครับ คือโดยปกติเนี่ยสายยางที่เราใช้ถ้าเป็นสายขาวๆเนี่ย พอใช้ไปนานๆสีจะเปลี่ยนจะกรอบนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเกาะเป็นตะไคร่น้ำเขียวๆแต่ถ้าเป็นสายยางแบบนี้นะครับ มันจะ ไม่เป็นตะไคร่น้ำเพราะว่ามันไม่ได้รับแสงนะครับตะไคร่น้ำก็จะไม่เกิด แล้ว มันก็จะมีความยืดหยุ่นนะครับ วัตถุในการทำเนี่ย วัสดุในการทำเนี่ยมันก็จะเป็นคนละตัวกันนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยที่ผมซื้อมาใช้ เขารับประกันอยู่ประมาณแปดปีครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ใช้มาประมาณสองปีแล้วก็ยังใช้ดีอยู่ครับถ้าเพื่อนๆคิดว่า มัน ซ่อมไม่คุ้มนะครับขี้เกียจซ่อมหรือว่าสายมันสั้น สายมันเก่าแล้วก็ซื้อแบบนี้มาเปลี่ยนครับ หลังจากที่ผมได้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา แกะลองให้เพื่อนๆดูครับ ว่าวิธีนี้มันใช้ได้ผลจริงไหมนะครับ ตอนเพื่อนๆทำอาจจะไม่ต้องแกะเทปพันสายไฟออกก็ได้นะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ดู นะครับ อันนี้มันแห้งสนิทดีหรือยังผมยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ารีบแกะ มาทำให้ดูฝนจะตกครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไปเปิดน้ำครับ ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ เปิดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ น้ำก็ไม่รั่วแล้ว เพื่อนๆใช้วิธีนี้ได้ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าน้ำเนี่ย เปิดจริงๆ นี่ครับ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ